บพี่น้องยามมื้อแลง คนน้อยข่อยกวนพอ แม่บ่อยู่ ปิ้งซี้นให้เต็มจานบ่กิน เฮ็ดหยังให้บ่กิน บังคับพอตั้งกระทะต้มมาม่าพี่น้อง เอ้า มันยังก็บ่กินซื้อน้ำส้มนมเนยขนมให้บ่กิน กินก็บ่หลายกินที่แจ๊ด กินแบบปลาลอปลาแหละนะพี่น้องเอ้าต้มให้เพิ่นเอามา อยากกินอะไรก็จัดไป เอามาไหม เอาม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 า อืม อยู่สองคนนะพี่น้อง <laughs> เย็บทรงผมพ่อ โอ้มื้อนี้ก็หัวก็ได้กินได้พี่น้อง อืม มันก็แซ่บเลยล่ะพี่น้อง อืม ก็แซ่บอยู่ อืม มันนุ่มไปนะมันยังแซ่บ เจียวใส่เครื่องเดียว อืม เดี๋ยวไปเอาทัพพี่กันไปเอา ไว้ไปเอาทัพพี่กันสงสัยน้ำมันเอาขึ้นไปทั้งคน ต้มก่อนต้มก่อนใจเย็นใจเย็น โหไปนี่แหละ ปิ้งซีนนั่งสีบ่หมักเนี่ยแซ่บๆนะ อืม เอาเบิ่งเด้อ หอยลองอย่าให้เบิ่ง เอาลูกเอา ทำในเอาไปทิ้งนะ เอาไปใส่จานไว้พี่น้องเลย โอเคไว้กินกับข้าว เธอกินอันนี้แล้วพอได้กิน ปิ้งซีนนี่แหละ ส่วนเธอกินมาม่ามึงอย่าเฮ็ด ต้องต้องให้ตอนมันนั่นไหมพี่น้อง บ่าวเวทสิมาให้ตอนมันนุ่มเลยจนยังกินง่าย ต้อง ลวกความร้อนนวล ใส่ซิมดู มันแซ่บอยู่บ่ มาเด้อมาเด้อ มันก็บ่มีความเผ็ด
ไม่ใช
มันไม่มีความเผ็ดเลยพี่น้อง อร่อย กวนความร้อน เอาถ้วยกับช้อนมา มานะเอาถ้วยมา จานก็ได้ ถ้วยถ้วยเออนี่นี่เอามาใส่เร็ว เอาถ้วยมาใส่ ไม่ใช่เอาในนี้เอาในนี้ นี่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 อยู่นี่ เออเอามาเลย ไม่ใช่ไอ้นั่นมีด เอาถ้วยมาใส่นี่น่ะ เออเอาถ้วยมาด้วยเอาถ้วยมาใส่นี่เอาถ้วยมาใส่อันนั้นช้อน จำไว้ด้วยอันนี้ช้อน มันไปเอาถ้วยมาใส่นี่ไปเอาถ้วยมาใส่เร็วไปเอามามันจะใส่นี่ไปเอามา
เออเพียฟู
ต้องคอยบอกเออสีชมพูก็ได้ ต้องคอยบอกเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเย็ดเออเก่งจัง อาจารย์มาด้วยมาเนี่ย สีขาวอาจารย์สีขาวมาด้วย เอามาอาจารย์เล็กๆนะ ขยับไปอีก ไม่ใช่โน ขยับไป ไม่ใช่ เย็ด <laughs> พี่น้องใช่โอเคเก่งมาก ซ่อมไปหาซ่อมดูสิไปดูซ่อมก่อนมีไหมซ่อมนะ อืมซ่อมหาดู นี่ถามหาซ่อมอีก นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีไหม เดินมาเดินมาทางนี้ <laughs> ใส่ดีครับกินเลย เอากินกินกิน มากินไหมมาจับกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนั่งแบบนี้เลย เพิ่นหาเก้าอี้เลยกรอมใจเพิ่น อืม นั่งลงเลยนั่งลงเลยเออนั่งได้ อืม ลูกพ่อต้องเก่งเอากิน อืม
ไม่ no ชีเจนชีเจน
เอา สีแดงคือเก้าอี้เลยพี่น้อง
พี่รอน
อืมเดี๋ยวพ่อไปเอา
นั่นนอน
อืมอืม
โอ้มามามาเจอดิ
อืมอืม ไปเอาเก้าอี้ ขับฟ้าเล่นไปเล่นมาเขาเมีย กิน อืม เอาเลยพี่น้อง พอกันทีแล้วแรงเลย พามันกินแล้วก็แล้ว อืม อืม ค่อยๆกินค่อยๆกิน อืม หยิบเอาเลยเอามือหยิบเอา
ชุ่มชุ่มชุ่ม
ซ่อมไม่มี อืม นี่จ้ะ อืมนี่จ้ะ อืม
อืม
อืม อย่าไม่ใกล้ ซ่อมเสียหมดแล้วพี่น้อง มีไก่มีหมาครับ หาแล้วไม่เห็น พวกว่าเรียนให้ได้กินจนวิ่น พอไปเบิ่งแล้วไม่เห็น สงสัยหมาข้าบไปจะได้ซื้อมาอีกแล้ว กินกิน ไม่ได้ซ่อมไม่ได้อันซ่อนขนมมาใส่มันตักไม่ได้นะ อืมอืม อืมอืม อืม อืม มันนี่พ่อเป่าให้ มันร้อนอยู่บ่เลยเนี่ย เอามือหยิบเอาไม่ดีกว่าเหรอ อืม เอาให้เพื่อนกินเองเพื่อน ต้มมันไม่มี อืม มือก็ไม่อยากหยิบเลยพี่น้องอยากใส่ช้อน การเลี้ยงลูกการเลี้ยงเต้ามันก็บ่คือกันนะพี่น้องคนเฮา ต่อไปนี้เขาก็เลี้ยงตามสไตล์ของกำลังมุ่นนั่นแหละ ขอแต่เขาได้กินได้อยู่ ใครสิว่างได้ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง อืม เฮาสิไปเลี้ยงตามใจเพิ่นบ่ได้ดอก ทุกสิ่งอย่างมันต้อง คือข่อยว่าน่ะเขาเว้าเขาว่าก็ขอท่าน คือมื้อนี้มีกินซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้ อืม กิน อืม กินมีเขาก็ไปกิน อืม อันพ่อไม่ได้ป้อนนะป้อนให้กินก็เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ให้เขาลุย ครับอันนี้มันก็สูงกว่าโต๊ะอันนี้ มันก็เลยกลมเนี่ย อืมจับเอาพ่อว่า ให้มือจับเลย มีน้องมันพาเอฟซีมาหาเที่ยวมีความสุขกัน เพิ่นก็บอกเอามาหน้าไปนั่นแต่ว่าเขายามมันกวนเพิ่น พยายามมันกวนเขาเจ้า เขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์เนาะ ผมเลยไม่เอามันไปกวนเพิ่น มื้อนี้เป็นพ่อกันไหมเป็นฉลองกันอยู่ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ชิ้นเนี่ย เที่ยงมันแก้วประกอบ ครับ อืม อย่าให้หกนะ อืม อยากใส่บ่วงหน่อยๆ พอเล่นจนเมีย เล่นไปเล่นมาเงียออกเลย อืมสดอืม <laughs> แล้วแรงเลยพี่น้อง เมื่อใดมีดีเขาก็กินดีเมื่อใดมีบ่ดีเขาก็จำแก้วพี่น้อง แต่ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้เบิ่งเบิ่งให้กำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณครับ แรงกำลังใจน้ำพี่น้องครับ จังขยันเฮ็ด บ่ล่ะก็บอกอีกฝาก Facebook มาหน่อยเด้อพี่น้อง ไปเบิ่ง Facebook ให้น้ำแน่เด้อ ลงภาพนิ่ง กดไลค์กดแชร์กันพี่น้อง คลิปก็มีทุกมื้อ คลิปใหม่ มีคือกันกับ YouTube อืม อืม โอเคพี่น้องเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายก่อนลูก ให้เบิ้นกินเหรียญน้ำเบิ้นไปเรื่องกินทั้งเหรียญ เดี๋ยวก็จะให้ลุงน้อยเฮ็ดโต๊ะน้อยๆเวลามานั่งกินเอามันตั้งขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลุงน้อยตีโต๊ะให้ครับเนี่ย เอามาตั้งป๊อกอยู่นี่กินเขามันจะไม่ได้ก้มแบบนี้ เอาให้หมดเลยเอาให้หมด กินให้หมดเลย สุดยอดกันเป็นสิ้นเนี่ย ปลากับมืดเด้พี่น้องสั่งบ่อยาก ว่าไปตลาดนี่มืดปลา ทั้งปลาทั้งกบ มันอยากกินแบบนี้ไหม <coughs> โอ้ย จำเจียวอะไร <coughs> กินให้หมดลูก อืมมันหยุด ขึ้นมา อืม อืม ค่อยๆ อืม โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ
บายบาย